สวัสดีปีใหม่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ทุกท่านนะครับ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ simmpro มีการอัปเกรดเวอร์ชันเป็นเวอร์ชัน สองศูนย์ สองสาม นะครับ ในตัวของโปรแกรมนะครับ เวลาเข้ามาแล้วนะครับ ก็จะมีทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษอยู่ที่หน้าเดียวกันเลยนะครับ ก็จะเป็นเวอร์ชันที่มีทั้งภาษาไทยนะครับ แล้วก็ภาษาอังกฤษนะครับ อยู่ที่หน้าเดียวกันนะครับ แล้วก็จะมีฟีเจอร์เพิ่มเติมอีกหลายตัวนะครับ โดยเฉพาะเรื่องของการเบิกนะฮะ เรื่องของการเบิกเครื่องจักรนะครับ หรือว่าการคืนเครื่องจักรสำหรับที่โรงงานที่มีการ movement เครื่องจักรบ่อยๆนะครับ ก็จะมีการเก็บประวัติการเบิกเครื่องจักรนะครับ ของแต่ละตัวเครื่องจักรได้นะครับ ว่าเครื่องจักรตอนนี้อยู่ที่ไหน ใครเป็นคนเบิกนะครับ แล้วก็ใครเป็นคนรับผิดชอบตัวเครื่องจักรตัวนั้นๆนะครับ ว่าตอนนี้อยู่ที่ใครนะครับโอเคครับ คราวนี้เรามาพูดถึงวิธีการปรับนะครับปีพศนะครับ ในวิธีการปรับปีพศหรือเลขที่ใบแจ้งงานให้ขึ้นต้นด้วย สองศูนย์สองสาม นะครับ ให้เขาเราเราเข้าที่ Setup นะครับ แล้วก็ Setup แผนกผู้ซ่อมตรงนี้นะครับ ในหน้า Setup แผนกผู้ซ่อมนะครับ ก็จะมีตัวด้านล่างนะครับ ซึ่งเป็นแผนกที่ทำการซ่อมนะครับ เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่าง เช่นว่าผมจะเปลี่ยนจากตรงนี้นะครับ มา Maintenance Department ตรงนี้นะครับรหัสรหัส เอ็ม ที เนี่ยให้ขึ้นต้นด้วย สองศูนย์สองสาม นะครับ ขั้นตอนเราก็ลบจากตัวนี้ก่อนนะครับ ลบตัวล่างก่อนเสร็จแล้วเราก็ไปดูที่ Maintenance นะครับ Maintenance Department นะครับ ดับเบิลคลิกเข้าไปนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็ใช้คำว่า เอ็ม ที และนี้ก็ขึ้นต้นด้วย สองศูนย์สองสาม แล้วก็ศูนย์สักสี่ตัวนะครับ เสร็จแล้วกดบันทึกนะครับ กดบันทึกนะครับ ก็จะเป็น <coughs> นะฮะ เป็นของ Maintenance นะครับนะ Maintenance Department <coughs> ตัวนี้ก็จะขึ้นต้นด้วย เอ็ม ที และ สองศูนย์สองสาม นะครับ เวลาเราออกใบแจ้งงานนะครับแผนกใหม่ก็แล้วแต่นะครับ ออกใบแจ้งงาน Direct to นะครับถ้าเนี้ยหน้ามันหน้ามันเล็กเนี่ยเราขยายได้หมดนะครับของ simmpro นะ Direct to ไปที่แผนก Maintenance Department นะครับ พอเราบันทึกใบแจ้งงานปุ๊บนะครับ เลขที่ใบงานก็จะเป็นขึ้นต้นด้วย สองศูนย์สองสาม นะครับ เป็น เอ็ม ที สองศูนย์สองสามศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่ง นะครับ เวลาที่เราทำหน้าที่ในการจ่ายงานนะครับก็จะเป็น เอ็ม ที นะฮะ สองศูนย์สองสาม อ่า ศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ตัวนี้นะครับ ดังนั้นทวนอีกทีนะครับ วิธีการแก้เลขที่ใบแจ้งงานนะครับ เข้าที่ Setup แล้วก็ Setup แผนกผู้ซ่อมนะครับทำการลบ <coughs> ตัวข้างล่างออกนะครับทำการลบตัวข้างล่างออก อย่างเช่นตัว Service Center ตัวนี้นะครับทำการลบออกนะฮะลบ แล้วตั้งใบแจ้งงานใหม่นะครับ โดยเข้าที่ตัวรหัสของด้านบนนะฮะดับเบิลคลิกนะครับ แล้วก็เขียนตัวอักษรใหม่นะครับ แล้วก็ตรงนี้เป็น สองศูนย์สองสาม หนึ่ง สอง สาม สี่ นะศูนย์สักสี่ตัวกดบันทึก นะครับแค่นี้เราก็เป็นการแก้ไขเลขที่ใบแจ้งงานให้เริ่มต้น นะครับที่ปี สองพันยี่สิบสาม ได้เรียบร้อยแล้วนะครับ ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ